สวย
ไม้ของพ่อในม่านเมฆ
และที่สำคัญมันต้องมีเธออยู่ใกล้ๆไง
พรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเสนอเป็นตอนแรก
ติดตามเวทีการเคลื่อนไหวของกปปสจุดแรกที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ หลังจากที่มีการยุบรวมสองเวทีเข้าด้วยกันแล้ว
ค่ะ
ติดตามรายละเอียดที่นั่นจากคุณบุษกรอังคณิตค่ะ คุณบุษกรคะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะเหตุผลสำคัญที่มีการยุบรวมเวทีให้เหลือเวทีเดียวนะคะก็เพื่อความปลอดภัยของทั้งแกนนำแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะซึ่งวันนี้ที่นี่ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวไปปิดล้อมที่อื่นค่ะ การตั้งเวทีจุดใหม่อยู่บริเวณด้านหน้ากรมการกงสุลนะคะซึ่งเวทีที่เหลือเพียงการตั้งเครื่องขยายเสียงก็พร้อมที่จะใช้งานในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะซึ่งจุดนี้นะคะขยับเข้ามาด้านในห่างจากจุดเดิมพอสมควรขณะที่วันนี้ได้มีการระดมการอาสาสมัครเข้ามารื้อบังเกอร์บริเวณด้านหน้าซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่ให้ขยับเข้ามาเลยทางเข้าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก่อนขึ้นทางยกระดับส่วนทางด้านถนนวิภาวดีนะคะกาดอาสาได้นำยางรถยนต์มาวางเป็นแนวกั้นบริเวณด้านหน้าบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะโดยเช้าวันนี้มีรถกระบะขนยางรถยนต์เข้ามาเสริมในที่การชุมนุมอย่างน้อยสามคันแล้วค่ะหลวงปู่พุทธอิสระแกนนำหลักของที่นี่ได้ประชุมร่วมกับแกนนำและให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเหตุผลยุบรวมเวทีว่าเพื่อความปลอดภัยของกาดและกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งที่ผ่านมาถูกข่มขู่และถูกคุกคามอย่างต่อเนื่องเมื่อยุบรวมเวทีแล้วก็จะต้องมีการประชุมปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์การทำงานของกาดอาสาให้เกิดความสมดุลมากที่สุดโดยจะปรับแนวเขตแนวอาณาเขตบังเกอร์ใหม่และเข้มงวดความปลอดภัยให้มากขึ้นนะคะโดยให้ส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่น้อยที่สุดค่ะซึ่งวันนี้อาจจะไม่เคลื่อนไหวจนกว่าการเคลื่อนย้ายเวทีจะเสร็จสิ้นนะคะอย่างไรก็ตามยอมรับว่ามวลชนมีจำนวนไม่มากเหมือนเวทีอื่นและไม่ได้รับความสนใจจากแกนนำแต่ขอต่อสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงสถานภาพของตนพร้อมกันนี้ได้ขอโทษสื่อมวลชนนะคะหากกาดอาสาประพฤติตัวไม่เหมาะสมค่ะล่าสุดทีมข่าวนะคะเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ของศูนย์ราชการค่ะพบว่ามีการนำยางรถยนต์จำนวนมากมาวางไว้ตามถนนที่จะเข้าสู่อาคารศูนย์ราชการจำนวนหลายจุดแล้วนะคะขณะที่ นี่เป็นภาพล่าสุดนะคะบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนค่ะได้มีคำสั่งให้พนักงานทยอยเดินทางกลับบ้านนะคะซึ่งเราได้สอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่ามีข่าวว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะนำกุญแจมาคล้องปิดประตูทางเข้าจึงได้มีคำสั่งให้พนักงานกลับบ้านไปก่อนนะคะซึ่งวันนี้แน่นอนนะคะว่าเวทีนี้จะไม่มีการเคลื่อนขบวนไปปิดยังที่อื่นนะคะและก่อนหน้านี้ ก็มีกระแสข่าวว่าคุณสุเทพอาจจะเดินทางมาปราศัยที่นี่ก็วันนี้ก็เลื่อนไปก่อนนะคะขณะที่การเคลื่อนไหวบนเวทีตอนนี้ก็ยังไม่มีการปราศัยของแกนนำค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณบุษกรคะ
ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้เราไปดูเวทีกปปสที่แยกปทุมวันกันบ้างนะคะหลังจากที่มีข่าวว่ากาดถูกลอบยิงนะคะก็เลยมีการคุมเข้มในเรื่องของการชุมนุมที่เวทีนี้มากขึ้นนะคะรวมไปถึงมีการทำบุญใหญ่ด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลไปติดตามรายละเอียดได้นะคะกับคุณนพจรสใจเกษมค่ะ
ค่ะ
ครับหลังจากที่เกิดเหตุมีการลอบยิงที่บริเวณสะพานหัวช้างเมื่อคืนนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำทีมพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบที่บริเวณสะพานหัวช้างจุดเกิดเหตุเมื่อคืนแล้วแล้วก็พบหัวกระสุนสองหัวนะครับซึ่งสันนิษฐานในเบื้องต้นครับว่าน่าจะเป็นขนาดเก้ามมหรือไม่ก็จุดสามแปดนิ้วครับ โดยผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งและผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกพร้อมด้วยกองพิสูจน์หลักฐานเพิ่งเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณสะพานหัวช้างในช่วงสายของวันนี้พบหัวกระสุนสองหัวนะครับติดอยู่ที่กำแพงบ้านใกล้กับที่เกิดเหตุประเด็นสำคัญที่ต้องหาตอนนี้ก็คือเรื่องของวิถีกระสุนเมื่อรู้วิถีกระสุนก็จะหาจุดยิงและปลอกกระสุนได้จากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาพูดคุยครับกับกาดกปปสเพื่อให้พาไปดูจุดเกิดเหตุและรถตู้คันที่คาดว่าถูกยิงซึ่งพบร่องรอยอยู่ที่บริเวณหลังคาของรถตู้นะครับ ขณะที่การดูแลพื้นที่ชุมนุมของทางกาดอาสาได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยคุมเข้มทางเข้าออกทุกจุดไม่ว่าจะเป็นสะพานหัวช้างหน้าโรงแรมปทุมวันปรินเซสและฝั่งสนามกีฬาแห่งชาติพร้อมกับขอความร่วมมือในการตรวจสอบรถยนต์ทุกคันและตรวจค้นสัมภาระของผู้ที่จะผ่านเข้าออกในพื้นที่ชุมนุมครับ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในการชุมนุมที่เวทีแยกปทุมวันนี้ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์สามสิบห้ารูป จากวัดรอบพื้นที่ชุมนุมมาสวดมนต์ให้ศีลให้พรและให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญใส่บาตรในตอนเช้าหลังเสร็จพิธีสงฆ์ก็มีพิธีทางศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์ต่อเพื่อความเป็นสิริมงคลของประชาชนครับนอกจากนี้นะครับวันนี้ก็ยังพบว่ามีเต็นท์พยาบาลจากกองพันทหารเสนารักษ์ที่สิบสามของกองทัพบกจำนวนสิบสองนายนะครับมาตั้งที่หน้าสำนักงานปปงซึ่งพลตรีณัฐพลศรีสวัสดิ์เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งเป็นตัวแทนแม่ทัพมาตรวจเยี่ยมที่เต็นท์พร้อมสอบถาม